โอเค บางทีมันก็น่าใจหายเนาะ 3 ปี มันฟังดูเหมือนสั้น ๆ กิจกรรมก็นาน ๆ ทีมีครั้งหนึ่ง แต่มึงรู้อะไรปะ ทุกครั้งที่ได้ทำอะ แม่งโคตรสนุกเลยเว้ย แล้วกูก็หวังว่าในอนาคตพวกเราทุกคนจะได้กลับมาทำอะไรสนุก ๆ แบบนี้ด้วยกันอีก รักพวกมึงว่ะ ไอ้พวกเด็กเวร
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบ หลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด